เธอ อยากกินยำมะม่วง
ได้เลยค่ะรอแป๊บนึงนะคะ เท่าไหร่คะ25 บาทโอเค
แกะได้แล้วนะคะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ มะม่วงน้อยล้างน้ำให้สะอาด
นะ
นำน้องขึ้นมาเตรียมหั่นจ้า หั่นเสร็จแล้วเรามาใส่ส่วนผสมกัน ใครจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะปอกจะเปลือกก็ได้ไม่ปอกก็ได้ตามใจเลยเด้อ น้ำตาล ชุบ น้ำปลาชุบ พริกป่นชุบ ข้าวคั่ว ชุบ ผงปรุงรส
ชุบได้ชุบได้หมดชุบได้หมดชุบได้หมด
ชุบ จากนั้นใครจะใส่มะนาวก็ได้นะคะแต่พี่ไม่ใส่นะเพราะมะม่วงพี่เปรี้ยวอยู่แล้ว
ดีนะ ไอ้ตั๊กบอกข้างๆกูหันไป
กุ้งแห้งชุบ กุ้งแห้งตัวน้อยชุบ ถั่ว แมว และที่ขาดไม่ได้เลยคือปลากรอบใส่เข้าไป เสร็จแล้วเรามาคลุกให้เข้ากันเลยจ้า เสร็จแล้วทุกคนกินกันไหมคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ เธอ
โอ้โหน่ากินมากขอบคุณค่ะ
กินให้หมดเลยนะคะ
ค่ะ อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ